นั่นค่อยผ่าบยันามาแตนแม่แม่แม่อยู่ห้องอยู่ห sure. ้องใช่เอาเขาง่ายดีเอาเอาจากกานเลาเลยเอาสองสามันกันเลยได้ได้ม่วนมออยู่บ้านอยู่บ้านนอกเขาม่วนมัมันกระมูลแต่ว่าบ่มีเงินใส่มอขาดอะไรเยอะก็ไม่มีเงินใส่เส้นเน็กทะเลไม่หวาน น่ทุกคนเป็นตำนะสบายดีพี่น้องพ่อเขาบ้านนี้ไปับเขาครับผมมาที่กะพาน้องเพื่อนมากินเขานะเพื่เนาะหลังจากได้เจอกันอีด้แหละพี่น้องหลังจากไเจอันดนแล้วพี่น้องเนาะกะมาที่กะผาน้องเพื่อนมาสบายดีน้องลาสบายดีหายไปใดนแหละอะกลับบ้านกลับบ้านไปเดินเป็นเลื่อนหร้วบ่ มันยังขึ้นได้ไหมฮะขึ้นได้มาเงินเบิดเงินเบิดก็เลยมา,มาโอเคเอาอออวันนี้บอกสั่งนี่บอกเอาไ่หลัก<ม>ยังกลับบ้านไปจอเงินเบิดบอกเคยลงมาใหม่บอกฮะกลับบ้านไปจอเงินเบิร์ดเคยลงมาใหม่ <ห>าางานเงินเมินเราก็กลับมาให้งานาก็อยู่จักแจงกับสองเดือนหนึ่งเนา <adelante> ะอยู่บ้านเดือนหนึ่งมาอยู่บ้านเดือนหนึ่งเงินเมินชิมาตั้งแต่อาทิตย์แรกแต่ว่ามีน่าจะเป็นให้มาอะไรนั่นคือมาก,ก่อนฮะตอนแรกชิมาแต่อาทิตย์แรกพุ่นแต่ว่ามันยังบ่แล้วยังบ่แล้วเวิอยู่บ้านก็เลยมาอะไรยังบ่แล้วเรียกคือว่านน้ำหน้า,มาหมดเลยเวี่ย เยดำหน้าแน่แล้วก็แบบว่าเมเท่าปุ๋ยเมเ่ทัลสบายได้งานยังมาหนิเนี่ยได้งานเนี่ยบอกหนตอนนี้ยังไม่ได้งานก็คือลงมาหาเองเลยม่ลงมาหาเองเลยแล้วลงมาสามคนตอนนี้ได้แล้วคนหนึ่งได้งานยังคนไหนงานบ้านเท่าไหร่หกสิบ่หกสี่พอนะคืองานบ้านคือโอเปร่าทำกัน หลับคนเดียวเอ้าวน้องเอาน้องมานามันคือน้องน้องได้งานก็คือว่าลงใจให้ขอบคุณมากครับคือตัวเองโบเป็นอย่างไรงานซื้อต่างอย่าไม่ง่ายก็คือตัวเองโบเป็นอย่างเพราะทำงานให้น่องได้มาอันนี้บอด้เจอร์ก็ดีเดือนกว่าเนาะโม้เกินเลยสองกายสองเดือนสองเดือนที่บอด้เจอกับขาหนักแล้วประมาณสองเดือนนะทุกคนอันนี้ค่ะผ่านออกผนมาหากินเข่าแหวมาหากินเข่าฮะเอาดีล่ะ อันนี้ก็เป็นตลาดแถวตลาดผูตลาดผูนะทุกคนตลาด,นะลาดแม่นเอาดับแล้วเอาเลยเอาเลยยัตํามายังไงล่ะเปล่าเพื่านน้องเพื่อนในโดนแหละสองะมาณสองเดือนนะทุกคนน้องเพื่อนเพื่อบ้านพพิ่ม้วก็เพื่อนบุกค่อยว่างเจอกันครั้งแรกอยู่ศูนย์สาธารัยเชตุจรักเชตุจรักเนาะ เจอครั้งแรกน้อครั้งล่าสุดครั้งแรกคืออยูไงว่าไงครั้งล่าสุดเนาะครั้งแรกก็อยู่นี่ตลาดนี่แหละครั้งแรกแม่บอกตลาดภูเอ้ยน้องครั้งแรกเจ้าเจ้านำค่อยผ่านแม่ยังมาแต่แม่แม่แม่ยู่ห้องอยู่ห้องแช้เอาเอาง่ายดีเอาเอาจากกันเอาเลยเอาสองสามอันกันได้ได้ ม่วนมาอยู่บ้านอยู่บ้านนอกเขามมวนมามันกระมูลแต่ว่าบ่มีเงินใช้อ๋อขายอะไเนี่ยเราไ่มีเงินใช้เส้นดิ้งทะไม่หวานนี่นะทุกคนเป็นตำนะราคากับประมาณน,นี้นเลยสิดแบบชัดเจนเลยนะมาหูกสิบทางนอกว่างแล้วบอสฮะมันนั่งข้างนอกว่างบ่ย จะกินเขายังยังยังเหรอเอาตำกระทอดนี่กระท่อมรับเขายังบอมบอมมากินดิอ๋อกระชือมากินเลยเนาะจะนอยมาอาวะเพราะอะไรบอ พอยังเปล่าอันนี้ดิหอยอ่หอยอันนี้หรือมาไปถิ่มแล้วบาื้อน้ำาไปถิมซื้อน้ำไปเอาดี่หรอเอาน้ำเนระเอาซาไทยหรือซาดิฟเบสี่เออโอเะนี่ก็ได้ข้าไหนได้โอ้ ได้ล่ะด่านน้ำผู้ใดผูก้ก็ได้มันมีอยู่ร้านหนึ่งอย่มากลับมากันแบบงงๆเสัวกวันไม่เลยเล็บสีเอาสิละเอาเี่งส <c ười> คิดว่าชิมเมออยู่บ้านเลยไหนโบมืออ่ที่เมือก็คือแปว่า ไม่เท่าบอสบายแล้วก็บ่มีคนเฮ็ทน่านแม่พ่อแม่ก็เฮ็ดเว็บอะไรนะมือถ่ยหน้ามือนะั่นแต่ว่าไม่ได้ถ่ายคลิปลงถ<ค>่ายเองบอกแม่คือไม่ได้ถ่ายคลิปล่ะเป็นยังมไม่มีเวลาถ่ายตื่นมากกัไปเลยนะเป็ยังไงบุ๊มมีเวลาฮะมานเธอประจําพอโทรศัพท์ป้นนั่นเหรอบออประจําพอโทรศัพท์ให้หน้าเองอี่กระหัแม่ถ่ายคลิปไปแล้วแต่ว่าโทรศัพท์ โทรศัพท์ตายโทรศัพท์ตายเครื่องก้าวตายก็เลยบอว่าเออมาได้คิดซ้ำมาสิ้นทายใหม่อีกอะมาได้เพราะว่าแล้วน้า <c oughs> รายกาก็เลยตัดสินใจลงไม่อีกรอบใหม่อีรอบหนักลงมาได้งานเห็ดอยู่บอกเฮ้ยเห็นได้งานเห็ดเหมักยังเอาไว้ตามตรงหมักยังอยู่ประเทศไทยคืออยากม้านเลยไทย ินะความเจริญของประเทศไทยแล้วกันปบะว่าก็ไปใส่มาใส่กระสุนถือบ่ายเรงนี้ฮะนะก่อนนะครับตัวสวัสดิ์คราบไม่ที่สวัสดิ์ว่าอยู่ทั้งบ้านเขาเนาะเท่าไหร่ขี้ผายครับนะขี้ผายไละหกสิบบาทนี่คนหนึ่งกินยังอันนี้ก็จ้าบอกสองคนไปกินน้ำกันก็ได้โอเค ของกินก็ร้ายนะตลาดนะมากชุดเพราะว่าอยู่อยู่บ้านบ่มีบ่ไปซื้อว้าวไปดูแบบนี้บ่มี่ฮานเองอันีนี่แล้วแม่ยังอยู่บ้านคือว่าบ่มีบ่มี่ละบ้านอยู่นอกตัวเมืองแน่แล้วก็แบบว่ามันบ่มีนะถ้าคือวพอฮวงงฮวงงแรงไปคือบ่มี่ฮวงงแรงไปบ่มีของขายว้าไปอีลีโอ้ยร้านร้านอาหารบ่มีบ่ทั้ร้านอาหารทั้ง คือนแพงบ่ะเจนมุ้งไก่บ่จากบ้านไปไก่อ่าสักห้ากิโลสักห้ากิโลออกจากบ้านไปนะแมนก็แสดงว่าไก่พอสมควรเนาะปล่อยไก่เลยแล้วก็ทางทางดีอยู่บ่ฝนมันตกบ่เลยทีไหนเพกติที่ขับขาขนมันโต๊ะทางดีเลยเนาะตั้งแต่เดินนี้เข้ามาคือฝนตกตั้งแต่ต้นเดินต้นเดินมาคือสิตอนสิมาท่านี้มีคลิปนะเดี๋ยวให้เบิ้งทาง คลิปทางมันเป็นอะไรฮะเดี๋ยวให้เบิ้งนี่เป็นอะไรเราเป็นอะไรแันหนึ่งกันหนึงมีมีคลิปโว่าจนสิพารถล้มคือวันนั้นปั้นนักปั้นมาเลยนี่วัดสิบอกโคตรโคตรมีคลิปอยู่บนโทรศัพท์นะรอบแล้นี่มีมี อ๋อนี่วอร์เ้นทางนี่เออมหน้าตัวคอ้โหมากับปกติใช่นีมถือว่าปกติเลยมาหมวดไหนนะนี่คือยังบัทันหอบบัที่ยากซูดอันนี้นะโอ้นี่เลยมื่นได้นี่โคตรมื่นนะลงไปย่างไม่ไม่ไม่หลังจากบันได้เจอกันเนาะกับพวกมาสองเดือนเนาะสองเดือนเนาะวอร์เห็นกับน้องเปิดสองเดือนแล้วทุกคนวันนี้กลับมาน้องพื่กับมันตาวันเนาะ ถ้ากาม่าได้บ้านได้จักมื่อลรสองมื่อนี้สองมื่อนี้เนาะอ๋อ,อเขเลยว่านัดเพื่อนออกมาหาหลิน,น,ลน,น,ลนกินเข่าอะไรเพื่อนๆกับว่าบอดดิเห็นก็น้องเพื่อนสองเรือนเนาะและ้วเท้านะคือบอดดิไปหาเราบอ,อกเท้าเกย์อะบ่ก็คือบอดดิไปหากันเลยเป็นยังไงบ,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 บอกชี้ไปหาก็มีแต่ว่าเอ้ยากเพราะว่าไกลบอกจากบ้านเราก<บ>็บ้านเจ้าไกลกันบอก เราอยู่บ้านไหนก็บชกเก้8กิโลแต่นายนอนไปบ้านนาเดอโอ้ชกเก้บ้านนาเดอหรือเปล่านาเดอแต่ว่าอ่าตอนนี้เราอยู่ดงหินเพราะว่าเราไปอยังไปเบิ่งนเพื่เท่าเราเพื่เท่าเราก็สบายเราก็สบายกันคนละคนกันที่กับเจ้าอ๋อคนละคนชาเก้่ับบุรีม่ายในระเบิดสงคราเนาะมาบุ๋มมาดูน่าจะมาไหมถ้าก็ยังชิมาที่กัน เราเห็ดวียกบาหวานเลเรื่องว่ามาแบบมาลิดเที่ยวคือสีมามาทันกันมาเห็ดเรื่องนี่แหละอ,อยู่บ้านในบูมี่ครับมมี <c oughs> นอกจากย่างดำหน้าคือดำหน้าเออ,อเกี่ยวข้าวก็เกี่ยวข้าวหรือยามมันก็บ้นมันอ๋อถ้าขาบูมียามเพราะนี่คือหมดเห็ดยังเลยบูมี่ที่เรใช้ยูล่า อโอเคทุกคนกลับบูมียังารแหละเริ่มกันนี้กะบกับะมาณนี้แหละเพราะว่าเมื่อเนี้ยกำลังคนเรา่อได้เจอกันประมาณสองเดือนเนาะบราพอได้เจอเห็นกันสองเดือนแล้ววันนี้ก็เลยนัดกันออกมาในรอบสองเดือนะนอะท่านต่อพอน้อมพังค์ก็ลงมาแต่ขา้างแรกเนาะโมเมนต์ดิฮักก็ลงมามือนี้เนาะออเมื่อวานนี้เออเมื่อวานฮัก็ได้สองมือไว้ท่านต่อไ,ได้สองวันนี้นัดกันออกมาหลินจัะหน่อยนะทุกคน อีฟนี่นกับบมอี้ยังร้ายอยากฝากยังบอลลังหลาช่องทางเป็นยังไงอยากฝากอ่าช่องทางเนาะยูทูบฝาน้องกะเฮ็ดอ่าคือ่องอะไน้องดาวสาวสาวัสดีน้องดาวสาวสาวัสดีเนาะโอ้โอฝากแล้วเป็นติดตามเราเด้อทุกคนเล่าค่ะเ็จที่ลังวันนี้แต่เราไปก่อนตนอนนี้เล่าคือเียกว่าติดตามหลายกว่านะในบรนยากาศฝากติดตามปเด็นทุกคนพิปนี่พี่นี่ครับท่องสองคนค่ะขอจบเพจนี้กันแล้วกันนะน้องเนาะ ที่นี้กัขอกล่าเขา,าสบายดีสบายดีสวัสดีับ